กะลา
โอเคพอแล้วไม่เอา โอเคได้
ไวๆสิ จะได้มองเห็นเดี๋ยวคนเขาปล่อยตาม
สวัสดีทุกคนนะครับอาจจะ มืดกันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อหลายคนยังไม่นอนพอดีตอนแรกผมกำลังกลับบ้านอยู่นะครับแล้วก็ว่าจะ อยากจะ เล่าเรื่องคดีของคุณจิตรลดาให้ได้ รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆถือว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับขออนุญาต สวัสดีแป๊บนึงสักครู่นะครับ เผื่อใครยังไม่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อใครยังไม่นอนนะครับอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถือว่าฟังคอนเทนต์กันละกัน ผมเพิ่งออกจากอยู่ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับทีนี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้างพี่ทรงพลนะครับ สวัสดีคุณนุชนาถนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสิ่งที่ผม อันนี้ผม ไม่ได้ขับรถนะครับ นั่งรถอยู่นะครับสวัสดีพี่ CR สาลี่นะครับสวัสดีนะครับพี่พัฒครับสวัสดีครับทุกคนครับ โอเคขออนุญาต มา เล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคือดีว่า อยากจะเล่าเรื่องนี้ เพราะว่า มันเป็นคดีสะเทือนขวัญเมื่อสักครู่เนี่ยเล่าไปในวันนี้ไปทำข่าวเรื่องนี้มาด้วยนะครับ วันนี้ไปทำข่าวเรื่องนี้มาเนี่ยแล้วก็ รู้สึกว่าอยากเล่า จริงๆวันนี้ผมลงพื้นที่ไปที่ย่านสีลมคือโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ นะครับโอเคครับเผื่อกันเข้ามาสักนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับเผื่อใครยังไม่นอนนะครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ฟังนะครับก่อนเล่าให้ฟังเป็นยังไงบ้างเอ่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ผมไม่ได้ขับรถนะครับย้ำว่านั่งอยู่นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณเมย์ครับ จากอเมริกาเหรอครับ สวัสดีคุณเมย์ครับสวัสดีน้องเมย์นะครับ จากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับสวัสดีครับ พี่กีระชนนะครับสวัสดีครับพอดีเพิ่งเสร็จ เพิ่งกำลังออกมาจากตึกแกรมมี่ได้สักพักหนึ่งนะครับก็กำลังจะกลับบ้าน ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์นิดนึงนะครับโอเคพอดีผมอยากเล่าเรื่องนี้ช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเข้มข้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกัน เพราะว่าเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะพูดง่ายคือว่าจริงๆถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิด -19 เกิดขึ้นในช่วงนี้อันนี้น่าจะเป็นคดีใหญ่ สำคัญกับคดีหนึ่งเหมือนกันนะครับเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมเนี่ย เผื่อหลายคนยังไม่ทราบนะครับเมื่อวานนี้ ใช่พี่ซีอาบอกว่า เป็นบุคคลอันตรายจริงๆผมเล่าแบบนี้ก่อนว่า เผื่อใครไม่ได้ตามข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่นครปฐมมาที่นครชัยศรีใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับ มีร้านขายอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะฮะแล้วปรากฏว่าก็มีน้องวัย4 ขวบเศษจะ5 ขวบนะครับน้องก็ อยู่ที่บ้านนี่แหละ แล้วปรากฏว่า อยู่ดีๆเนี่ยคุณจิรดาเนี่ย ตามที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะ เขาก็อยู่ที่นครปฐมทีนี้จังหวะที่น้องทำกับโทษคุณพ่อคุณแม่ไปส่งอาหารนะครับไปส่งอาหารแล้วมีคุณยายอยู่ใช่ไหม จังหวะนั้นนะครับจิตรลดามาสั่งข้าวพอสั่งข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยให้หลังไม่กี่นาทีนะครับเธอก็เอา อาวุธมีดเนี่ย ไปทำร้ายร่างกายจนน้องนั้น เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตนะครับ ทีนี้พอเกิดเหตุแบบเห็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าจิตรลดาเป็นใครเมื่อวานนี้ใครที่เล่น Twitter เนี่ย เมื่อวานนี้ใครที่เล่น Twitter เนี่ยนะครับ ติดเทรนด์ Twitter เมื่อวานนี้อันดับหนึ่งเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะครับขึ้นเทรนด์ Twitter ผมอยากจะบอกนิดนึงว่าใครที่ไม่เล่น Twitter ถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับอยากจะให้เข้า Twitter เพราะว่าช่วงนี้เทรนด์ Twitter เนี่ยถือว่าเป็นสื่อหลักมากๆนะครับ ความรวดเร็วรวมถึงเทรนด์ที่กระแสของเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยจะไปค่อนข้างเร็วมากๆทีนี้ผมอยากเล่าแบบนี้ สั้นๆว่าคุณจิตรลดานั้นเป็นใครนะครับ จริงๆคุณจิตรลดาเนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงปกติธรรมดานะครับเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งนี่แหละครับ ตอนนี้อายุ51แล้ว แต่สังคมมารู้จักกับเธอเนี่ยนะครับเมื่อ ช่วงปี 2548 ตอนนั้นเนี่ยปี 48 ผมเรียน ตอนปี 48 ผมเรียน อยู่ที่จุฬาเรียนตอนนั้นเรียนโทแล้ว ตอนนี้เรียนโทแล้วนะครับ ช่วงวันที่ 9 สังคมรู้จักเธอจากคดีใหญ่คดีดัง ช่วงวันที่ 9 กันยายนเมื่อปี 48 เนี่ยนะครับ ตอนนั้นนะที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ย่านถนนสีลมผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าสังคมทราบกันดีนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ย่านสีลมโรงเรียนดังมากๆแล้วนะครับ ในช่วง 7:30 นตอนเช้าวันที่ 9 กันยายนปี 48 ตอนนั้นนะครับคุณจิตรลดาเนี่ยแกก็เดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนี้ และปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะครับเป็นวันศุกร์นะวันที่ 9 กันยายนเป็นวันศุกร์ ทีนี้พอเป็นวันศุกร์เนี่ยนะครับ ก็ช่วงเช้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคุณผู้ชมคงนึกภาพออกว่า โรงเรียนเนี่ยนะครับก็เป็นปกติทั่วไปนะครับเป็นปกติทั่วไป มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานกันนะครับช่วง 7 โมงกว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเคารพธงชาติ ทีนี้ปรากฏว่าคุณจิตรลดาเนี่ยนะ แกก็เข้ามาที่โรงเรียน แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยพกอาวุธมีดมานะครับ แล้วก็ไปไล่ ใช้อาวุธมีดเนี่ยไปแทงไปทำร้ายเด็กน้องๆนักเรียนหลายคน สุดท้ายเนี่ย เธอไป ทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนนะครับมีชั้นป.6 ด้วย มีชั้นม.ต้นด้วยนะฮะ แล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมด4คนด้วยกัน จุดหนึ่งน่าสนใจแบบนี้คือผมจะไม่เล่าลงลึกในรายละเอียดนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟพอสมควรนะครับผมคุยกับหลายคนนะที่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังจำกับเหตุการณ์นั้นอยู่นะฮะ ไม่ได้ขับรถนะครับนั่งรถอยู่นะครับอันนี้เพื่อนพี่ๆขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงกันนะครับ ปรากฏว่า จังหวะนั้นเนี่ยหลังจากเธอก่อเหตุเนี่ย คุณครูอาจารย์เนี่ยนะครับก็ช่วยกันที่จะพาน้องๆนักเรียนขึ้นไปหลบในห้อง นักเรียนแล้วก็ล็อกประตูนะครับล็อกประตูนะ แล้วก็พอล็อกประตูเสร็จปั๊บเนี่ยก็ให้อยู่ในห้องเรียนนะครับสักพักใหญ่เลยแล้วก็มีการโทรศัพท์แจ้งไปที่ตำรวจนะครับตำรวจมาถึงนะโอ้โห คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยบางส่วนก็ไม่เข้าไม่ได้เพราะว่าตำรวจนั้นกันพื้นที่เอาไว้นะครับ ทีนี้พอเหตุการณ์เริ่มคลี่คลายเพราะว่าก็พาน้องนักเรียนคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยตามรายงานบอกว่าแบบนี้ หลายคนคงจำเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีนะฮะ เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญมากๆนะครับบางคนเนี่ย ผมมีโอกาสคุยกับบางคนนะ บอกว่ายังจำเหตุการณ์วันนั้นได้อยู่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า พอพี่ๆตำรวจมาถึงเนี่ยนะครับ หลังก่อเหตุได้ไม่นานตามรายงานบอกว่า คุณจิตรลดาเนี่ยนะ แกก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ฮะ วันนี้ผมลงพื้นที่ไปทำข่าวจุดนั้นไปย้อนรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณจิตรลดาแก ก็ไป นั่งวินมอเตอร์ไซค์ มีจังหวะหนึ่งนะแกขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แถวแถวนั้นนั่นแหละ วินแถวแถวสีลมอ่ะผมไม่บอกว่าวินไหนนะครับ แกก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปเสร็จปุ๊บ บอกพี่วินมอเตอร์ไซค์ว่า เนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งฉันหน่อยที่แยกเพลินจิต นะครับไปส่งฉันหน่อยที่แยกเพลินจิตนะ เอาทีนี้ระหว่างทางพี่วินมอเตอร์ไซค์แกก็สังเกตเห็นเฮ้ย มันมีคราบเลือดบางจุดเหมือนกันตอนแรกไม่ทันได้เห็นหรอกแต่พอไอ้ช่วงจังหวะที่เธอบอกว่าขอเปลี่ยนจากลงแยกเพลินจิต ไปแถวแถวสะพานเหลือง ขึ้นสะพานเหลืองผ่านไปนะครับแล้วก็ไปลงขอไปลงแถวแถวหัวลำโพง สุดท้ายเนี่ย เธอก็ไปลงที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่ง ที่บริเวณตรงข้ามกับสถานีรถไฟหัวลำโพงฮะ มันตื่นเต้นมากนะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย ตอนปี 48 ผมยังไม่ได้เริ่มทำข่าวแต่ก็ติดตามข่าวอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะ เธอก็ไปลงที่ป้ายรถเมล์ตรงข้ามสถานีรถไฟหัวลำโพง พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่วินเล่าแบบนี้ครับบอกว่า ไอ้วันนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่เธอลงไปเนี่ยนะเฮ้ยมันมีจังหวะที่เขาเอามีดไปทิ้งไง เอามีดไปทิ้ง โอ้สวัสดีครับ อาจารย์ติวเตอร์อาจารย์จูใช่ไหมครับเนี่ยฮะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอาจารย์จูบอกว่าเหตุการณ์เมื่อปี 48 ลูกศิษย์หลายคนอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นครับอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยอาจารย์ครับไล่ข้อมูลนี้นะฮะโอ้เข้ามา100 กว่าคนเลยขอบคุณมากๆครับ ปรากฏว่าแบบนี้ฮะ พอเธอลงจากรถเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่วินเขาก็จอดอยู่ใช่ไหม คือผมมีโอกาสไปสอบถามข้อมูลจากพี่วินท่านหนึ่งนะ แกยังขี่วินอยู่เลยอะ แต่ว่าไม่เอาออกอากาศนะครับเพราะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะครับ พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็เห็นว่า คุณจิตรดาเนี่ยแกเอามีดออกไป จาก กระเป๋าเป้ นะครับแล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะ และจังหวะที่ลงจากรถเนี่ยปรากฏว่าพี่วินคนนั้นเห็นแฮะว่าคุณจิตรดาแกมีรอยเปื้อน จากคราบเลือด อยู่นิดหนึ่งแกก็ไม่เอะใจขอโทษแกก็เอะใจอยู่จุดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนแกก็ไม่ได้ติดตามข่าวหลังจากนั้นใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าเหตุการณ์ระทึกยังเดินหน้าต่อ ทีนี้พอเธอก่อเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตามรายงานบอกว่าเธอเนี่ยกลับไปหอพักแห่งหนึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์แถวแถวสุทธิสาร เพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่า กว่าจะตามจับกุมเธอได้มันข้ามวันเลยนะมันข้ามวันเลยเนี่ยฮะแกก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ย่านสุทธิสาร แล้วก็ไปเก็บข้าวเก็บของหมดเลย ไปเก็บข้าวไปเก็บของทั้งหมดเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็เดินทางออกจากอพาร์ตเมนต์ไป ทีนี้ พอถึงอีกวันหนึ่งล่วงเข้าสู่วันรุ่งขึ้นครับคือวันที่10กันยายนปี48นะฮะ ปรากฏว่าตามรายงานนะครับเธอเนี่ยไปสมัครงานแห่งหนึ่ง ไปสมัครงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่าน สวนรถไฟแถวๆจตุจักรครับ ทีนี้ทั้งวันเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีภาพสเก็ตคนร้ายออกมาแล้วนะครับ มีภาพสเก็ตคนร้ายออกมาบอกว่าเป็นผู้หญิงผมสั้น แล้วก็สวมเสื้อสีชมพูชมพูแดงๆแบบนั้นใช่ไหมฮะ เหตุการณ์ระทึกยังเกิดขึ้นว่า พี่คนเจ้าของร้านอาหารร้านนั้นนะครับที่ย่านสวนรถไฟเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าพอเธอมาสมัครงานแห่งนี้พี่คนนี้ก็เอะใจ เมื่อวานดูข่าวตลอดทั้งวันเลย ทำไมหน้าตาคนนี้ที่มาสมัครงานมันคลับคล้ายคลับคลา เหมือนกับเห็นในทีวี เหมือนกับเห็นในทีวีตอนนั้นโซเชียลมีเดียมันก็ไม่ได้บูมขนาดนี้นะครับมีแค่ Facebook ใช่ไหมครับมีแล้วนะเอามี High Five มี High Five นะ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยเห็นปรากฏหน้านี้ผ่านสื่อทีวีหน้าคุ้นๆพี่คนนี้แกก็หน่วงเวลาไว้ ด้วยการพูดคุยกับคุณจิตรดานะฮะ หน่วงเวลาไว้จังหวะนั้นเนี่ยก็ให้ลูกน้องเนี่ยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ สุดท้ายครับพอตำรวจมาถึงเนี่ย เป็นคุณจิตรดาจริงๆนะ เป็นคุณจิตรดาจริงๆนะครับแล้วก็ควบคุมตัวเธอเอาไว้ ทีนี้ปรากฏว่าพอคุมตัวเธอเอาไว้ได้เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะ เตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวนนะ ข้อหาหนักนะครับข้อหาพยายามฆ่าข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และก็พกอาวุธมีดไปในทางสาธารณะนะครับ ทีนี้พอผ่านพ้นวันนั้นไปเนี่ย มีการลงความเห็นกัน ที่ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ในเชิงลึกต่อเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าปี63เนี่ยมันเป็นปีอะไร เราเกิดเหตุการณ์ที่ ตื่นเต้นเหตุการณ์ใหญ่ในเชิงข่าวกันเยอะมากๆนะครับ เชื่อไหมครับว่าหลายคนไม่ทราบข้อมูลนี้นะ วันนั้นเนี่ย ผ่านพ้นไป20วันเนี่ย คนที่ออกมาแถลงข่าวอ่ะ คือคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ บังเอิญมากๆครับ ในช่วงวันนั้นเมื่อปี 48 กับปีนี้ปี 63 กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับคุณจิตรลดาเนี่ย คนที่ออกมาแถลงข่าว ว่ามีการตรวจเรื่องของอาการของคุณจิตรลดาเนี่ยนะครับเบื้องต้นว่าไม่ยืนยันว่าเธอนั้นมีภาวะ ป่วยทางจิต ชัดเจนขนาดไหนหรือมีภาวะแปลกแยกทางสังคมขนาดไหนแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยยืนยันชัดได้ว่าคุณจิตรลดามีภาวะผิดปกติสูง ทำให้เห็นควรว่าจะต้องส่งตัวบำบัดรักษาเบื้องต้นเนี่ยกว่า3 เดือนในยกแรก คนที่ออกมาให้ข่าวและคนที่ออกมา แถลงข่าวผ่านสื่อเนี่ย คือคุณอนุทินชาญวีรกูล จริงๆครับ เหตุการณ์มัน บางทีโลกมันก็ไม่น่าเชื่อเนอะ มันไม่น่าเชื่อจริงๆนะ คนที่ออกมาแถลงข่าวคือคุณอนุทินครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหอายุเท่าไหร่อ่ะ40เองมั้งน่าจะประมาณ40แล้วเองเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้คุณอนุทินอายุ50กว่าเหตุการณ์ผ่านพ้นมาร่วมๆ15 ปีเต็มนะ วันนั้นนะคุณอนุทินนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับแต่วันนี้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะและเป็นรองนายกด้วย แต่มันก็ไม่น่าเชื่อบางเหตุการณ์นะครับ คุณอนุทินเนี่ยเป็นคนตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับ แล้วก็แถลงข่าวว่าสุดท้ายเนี่ยควรเอาตัวเข้าไปบำบัดรักษาก่อนเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า พิสูจน์ได้ว่า มีสภาพจิตที่ไม่ปกตินะครับหรือว่าอยู่ในจุดที่ต้องบำบัดรักษาก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีเนี่ยต้องบำบัดก่อนจนกว่าคือแล้วก็รายงานต่อศาลเรื่อยๆนะฮะ ทีเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 48 เนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ อัยการมาสั่งฟ้องเอาเมื่อช่วงธันวาคมปี 49 เลยนะ ผ่านพ้นมาปีกว่าผ่านพ้นหลังจากรัฐประหารปี 49 ซะด้วยซ้ำนะครับกินระยะเวลาปีกว่าด้วยกันนะ เท่ากับว่าผ่านพ้นไปเนี่ยปีหนึ่งเต็มๆนะครับที่เข้าสู่การบำบัดคดีของคุณจิตรลดา เรียกว่าข่าวคราวเนี่ยเงียบหายไปเลยครับ สุดท้ายอัยการนั้นสั่งฟ้องใน3ข้อหาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยในช่วงปลายปี 49 แล้วก็มีการพิจารณาคดีอีกในชั้นศาลเนี่ยนะครับสืบพยานปากแล้วปากเล่า สุดท้ายในช่วงปี 2551 ที่สุดแล้วนะครับศาลท่านพิพากษาครับ นะครับว่าสั่งจำคุกคุณจิตรลดาเนี่ย8 ปีเต็ม8 ปีเต็มๆนะครับ สั่งจำคุก8 ปีแต่ว่าเธอนั้นรับสารภาพ สุดท้ายก็ลงโทษพิพากษาจำคุก4 ปีใน2กระทงกระทงละ2 ปีฮะ ทีนี้ศาลท่านไม่เชื่อนะตอนนั้นน่ะว่าคุณจิตรลดาเนี่ยศาลท่านไม่เชื่อว่าคุณจิตรลดานั้นมีภาวะป่วยทางจิต เพราะว่าตอนช่วงขณะทำศาลท่านบอกว่า ตอนช่วงขณะลงมือเนี่ยมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีการวางแผนเตรียมวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามข้อหาพยายามฆ่า สุดท้ายนะครับศาลสั่งจำคุก4 ปีเต็ม แล้วก็หลังจากพ้นโทษศาลสั่งว่า เมื่อพ้นโทษเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ขอให้ส่งตัวไปที่สถาบัน กัลยาราชนครินทร์ที่พุทธมณฑลสาย 4แถวๆบ้านผมเลยนะฮะ ไปรักษาตัวต่อ จนกว่าจะ สามารถจะออกมาใช้ชีวิตกับ ในสังคมได้ นี่นะฮะศาลท่านสั่งแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนั้นมีรายงานว่าหลังจากผ่านพ้นไปช่วงปี 56 พอถึงปี 56 นะครับ ศาลท่านโทษสถาบันเนี่ยก็ปล่อยตัวออกมาเพราะว่าผ่านพ้นการรับโทษเรียบร้อยและก็ผ่านพ้นการที่จะเข้าสู่การบำบัดเรียบร้อยแล้วทีนี้จุดนั้นนะครับตามรายงานเนี่ยนะครับบอกว่าเฮ้ย คุณจิตรลดาเนี่ย สถาบันให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติในบ้านได้แต่ต้องรายงานตัวกับสถาบันเป็นระยะระยะ คือพูดง่ายๆคือกลับมากินยาที่บ้านและต้องรายงานตัวสถาบันเป็นระยะระยะแบบนั้นนะครับนี่จึงเป็นจุดสำคัญที่ว่าวันพรุ่งนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ละ วันนี้วันที่31เช้าตรู่เนี่ยจริงๆเนี่ยจะถึงคิวนัดพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งของคุณจิตรลดาครับ หลังจากเพิ่งไปหาคุณหมอมาเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน นี่ฮะแต่เธอเนี่ยกลับมาก่อเหตุซะก่อน และเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมครับ เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยไปคุยกับพี่รณรงค์แก้วเพชรมาทนายความรณรงค์แก้วเพชรแกบอกว่า เอาผิดได้กับญาติๆด้วยนะผู้ปกครองนะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้นกำหนดเอาไว้ส่วนในทางคดีอาญาเนี่ยแกก็บอกเป็นคำถามที่ดีมากที่ผมถามเรื่องนี้ไปเพราะว่ากระบวนการจะต้องเข้าสู่กระบวนการเหมือนเดิมครับโทษที่จะได้รับเนี่ยไม่ต่ำกว่าเดิมหรอกเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเป็นเหตุให้น้องนั้นเสียชีวิตด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับตาดูกันแต่ว่าต้องพิสูจน์ก่อนว่าเธอนั้นป่วยจริงไหม ต้องเข้าสู่การบำบัดก่อนวันนี้ก็น่าจะเข้าสู่กระบวนการของทางสถาบันกัลยาราชนครินทร์เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในวันนี้และก็ย้อนกลับไปในช่วง15 ปีที่แล้วด้วยนะครับ ก็มาไลฟ์เล่าเรื่องนี้เอาไว้อยากจะทำความรู้จักกับคดีย้อนรอยคดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ15 ปีที่แล้วด้วยนะครับนี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคดีของคุณจิตรลดานะครับหลายคนนั้นอยากตามเรื่องนี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้จับตาดูว่าในทางกระบวนการในทางกฎหมายเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรด้วยนะครับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนนั้นพรุ่งนี้เกาะติดกันนะครับในจุดหลักสำคัญคือคดีโควิด-19 เหตุการณ์โควิด -19 อย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะในจุดที่เสี่ยงนะครับ <laughs> พี่กิรจนบอกว่าเราขนาดเจนไม่มีโพยหน้าเป็นนายก คุณตัวต่อนะครับบอกว่ากลับกระทุ่มแบนไหมนะครับวันนี้พักแถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ต้องงดการแพร่เชื้อกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับนี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากนะครับดึกแล้วแต่เข้ามารับชมกันในช่วงระยะตีหนึ่งกว่าเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับอัปเดตข่าวในทาง Twitter แล้วก็ Facebook Live รายการ ArtTalk แบบนี้รวมถึงช่วงดึกก็เจอกันในช่วงเอาให้ชัดที่ช่องวัน31นะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ CR บอกฝันดีพักผ่อนขอบคุณเช่นเดียวกันพี่ทรงบอกจะดีเหรอไม่เอาดีกว่าเอาไว้ด่าดีกว่าครับพูดเล่นนะเอาวิพากษ์วิจารณ์ดีกว่านะครับ ตัวต่อพี่ตัวต่อขอบคุณมากพี่กิรติขอบคุณมากนะครับคุณหมูกระปุกขอบคุณมาก คุณชัยสนจากเบลเยียมนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ครับ พี่วารุณีถมหนวดนะครับขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขับรถขอบคุณมากๆน้องมงคลพัฒน์สวัสดีนะครับพี่มันธานี คงแก้วนะครับ สวัสดีคุณคาปูชิโน่นะครับ โอเคพี่สวัสดีสวัสดีพี่แสงสว่างจากธรรมะพี่ไพศาลน้องไพศาลนะครับสวัสดีครับน้องไพศาลครับสวัสดีครับ น้องวัชรีนะครับ โอเคขอบคุณมากๆทุกคนนะครับพรุ่งนี้ผมคงเกาะติดไปทำข่าวโควิด -19 อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวคงเจอกันในหลายๆจุดนะครับหลายๆแง่มุมนะครับแต่เพื่อนๆที่ทำเนียบเนี่ยช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าทำเนียบแต่ว่าไปในบางจุดบางช่วง ลงพื้นที่ในหลายจุดด้วยกันนะครับก็ไม่ได้เข้าทำเนียบแต่ว่าถ้าเข้าเนี่ยก็ฝากความหวังดีความคิดถึงเพื่อนๆที่ทำเนียบทุกคนด้วยเพราะว่า ตกอกตกใจมาสมควรนะรักษาสุขภาพเพื่อนๆนักข่าวเพื่อนๆผู้สื่อข่าวทำเนียบที่ทุกช่องเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับลาก่อนสวัสดีครับ